เกี่ยวกับจังหวัดบึงกาฬให้ทุกท่านได้ รับทราบเบื้องต้นนะครับ เราเริ่มกันที่ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬเลยนะครับ ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬก็ตั้งอยู่ภายในศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬ หมู่ที่ห้า ถนนชยางกูล ตำบลบึงกาฬ อำเภอบึงกาฬ จังหวัด บึงกาฬนะครับ หมู่ที่ห้าก็คือบ้านท่าไคร้นะครับ นี่ครับเราก็ กำลังจะออกจาก ที่ว่าการจังหวัดบึงกาฬนะครับ ออกมาตามถนนชยางกูล หรือว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองร้อยสิบสอง นะครับ สายหนองคายอุบลราชธานีนะครับ สำหรับที่ตั้งที่ว่าการก็อยู่ที่บ้านท่าไคร้นะครับ ทางไปอำเภอบุ่งคล้านะครับ ทางไปจังหวัดนครพนมนั่นนะครับ เราก็จะกลับเข้าไปใน ตัวจังหวัดนะครับ เขตชุมชนจังหวัดนะครับ ที่ว่าการจังหวัดก็ตั้งอยู่ห่างจากชุมชน ในตัวจังหวัดนะครับ ห้ากิโลเมตรนะครับ บ้านท่าไคร้ถึงตัวจังหวัด เราก็จะไป เดินทางกลับเข้าไปจังหวัด บึงกาฬนะครับ ทางนี้ก็ หันหลังให้ทางจังหวัดนครพนมนะครับ หันหน้าไปทางจังหวัดหนองคายนะครับ เนี่ยครับ ห้ากิโลเมตรก็จะถึงจังหวัดบึงกาฬ เราก็จะเข้าไปชมบรรยากาศของจังหวัดบึงกาฬนะครับ จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนสุดของประเทศไทย อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร เจ็ดร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อันมีผลบังคับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นไป โดยแยกอำเภอ บึงกาฬ อำเภอเซกา อำเภอโซ่พิสัย อำเภอบุ่งคล้า อำเภอบึงโขงหลง อำเภอปากคาด อำเภอพรเจริญ และอำเภอศรีวิไล ออกจากการปกครองของจังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬจัดตั้งเป็นจังหวัดลำดับที่ เจ็ดสิบหก ของประเทศไทย เป็นจังหวัด ที่ เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ถือว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองที่สำคัญ ของจังหวัดแถบลุ่มแม่น้ำโขง แล้วก็เดินทางนะครับเดินทาง จากศาลากลางจังหวัดเข้าเมืองนะครับห้ากิโลก็จะถึงห้ากิโลเมตรนะครับตามทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสอง หรือว่าถนนชยางกูล ข้างหน้านะครับ ตัวจังหวัดตัวชุมชน ก็จะมาเล่าถึงประวัติศาสตร์ของการตั้งถิ่นฐาน จังหวัดบึงกาฬนะครับ บึงกาฬก็เดิมเป็นอำเภอชัยบุรี ในเขตการปกครองของจังหวัดนครพนม ซึ่งมีที่ว่าการอำเภอตั้งอยู่บริเวณปากน้ำสงคราม ชัยบุรีเดิมชื่อเมืองชัยสุดอุตมบุรี อยู่ในเขตการปกครองของเมืองเวียงจันทร์ ซึ่งเป็นเมืองขึ้นของไทยในสมัยนั้นตามแผ่นศิลาจารึกที่วัดไตรภูมิ ก็จะเล่า เรื่องของประวัติเมืองชัยบุรีตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อย ห้าสิบเอ็ดนะครับหัวหน้าชาวไทยย้อ ชื่อว่าท้าวม่อและนางสุนันทา ได้พาบุตรและบ่าวไพร่อพยพโยกย้ายผู้คนพลเมืองจากเมือง หงสา เมืองหงสาก็ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงตอนเหนือของเมืองหลวงพระบาง พากันอพยพลงมาตามแม่น้ำโขงมาตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณปากน้ำสงครามในสมัยกรุง รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับก็ได้รวบรวมผู้คนมาสร้างเมืองใหม่ขึ้น และตั้งชื่อว่าเมืองชัยสุดอุตมะนะครับขึ้นตรงกับเมืองเวียงจันทร์ เจ้าผู้ครองนครเวียงจันทร์ก็ได้ตั้งให้ท้าวม่อเป็นพญาหงสาและท้าวเล็กน้องชาย ท้าวม่อเป็น อุปราชวังหน้านะครับ ท้าวม่อก็มีบุตรชายคนโตชื่อชื่อว่าท้าวโสมนะครับพศสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ได้สร้าง วัดศรีสุนันทามหาอารามนะครับปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อมาก็ได้เรียกว่า วัดไตรภูมิ ก็ได้พบแผ่นศิลาจารึกในวัดนี้นะครับ ก็จะเล่าถึงเรื่องของเมือง ชัยสุดอุตมะบุรีนะครับเรื่องการก่อสร้างการตั้งบ้านเรือน ของเมืองชัยสุดอุตมะบุรีนะครับ ชื่อเดิมตามศิลาจารึกเมืองชัยสุดอุตมะบุรีนั้นก็หมายถึงเมืองที่มี ชัยชนะและอุดมสมบูรณ์ ที่ได้ชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าในสมัยที่ตั้งเมืองนั้น ก็มีการทำสงครามระหว่างกรุงเทพ เมืองเวียงจันทร์ยวนอยู่บ่อยนะครับสำหรับเรื่อง เรื่องความอุดมสมบูรณ์นั้นก็เล่ากันมาว่า ชัยบุรีเป็นเมืองที่ในน้ำมีปลาในนามีข้าว อย่างอุดมสมบูรณ์ เพราะตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงและแม่น้ำสงครามจึงจับปลาได้อย่างง่ายสะดวกนะครับ เมื่อห้าสิบ ปีก่อนที่ผ่านมานะครับปลาในแม่น้ำโขงแม่น้ำสงครามก็มีมากนะครับขณะที่พายเรือเลียบไปตามริมแม่น้ำฝั่งน้ำนะครับประมาณหนึ่งทุ่มนะครับช่วงหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป พายเรือไปเบาๆพอไปถึงจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็กระทืบเรือนะครับกระทืบเรือหรือขย่มเรือ ให้ปลาตกใจก็จะมีเสียงปลา น้อยใหญ่กระโดดขึ้นเรือนะครับก็จับได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็พอนะครับก็จะได้ปลาเต็มเรือนะครับ ก็ได้ ใช้เป็นอาหารนะครับแต่ภายหลังมาเปลี่ยนเป็นชัยบุรีก็เพราะว่าค่านิยมในเรื่องภาษาหรือการใช้ภาษาในท้องถิ่นนี้นะครับ ไม่ชอบพูดคำยาวนะครับเช่นว่า เมืองชัยสุดอุตตมะนะครับก็เรียกยากนะครับ ยาวเกินไปก็ใช้เพียงคำว่าหัวกับท้ายส่วนกลางตัดออกนะครับดังนั้น จึงเหลือเพียงคำว่าชัยบุรีนะครับจากเมือง ชัยสุดอุตตมะนะครับเหลือเป็นชัยบุรีเท่านั้นเพราะเรียกง่ายและจำง่ายนะครับ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยท่านหนึ่ง เดินทางมาตรวจราชการที่อำเภอชัยบุรีจังหวัดหนองคาย พบว่าหมู่บ้านบึงกาฬมีหนองน้ำ แห่งหนึ่งกว้างประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรยาว สามพัน เมตร มีน้ำขังตลอดปีชาวบ้านได้อาศัยน้ำในบึงแห่งนี้เป็น สำหรับใช้บริโภคนะครับชาวบ้านเรียกว่าบึงกาฬนะครับเป็นที่รู้จักกันทั่วไป จึงได้พิจารณาและจัด ทำเป็นรายงานไปยังกระทรวงมหาดไทย ขอเปลี่ยนแปลงชื่ออำเภอชัยบุรีเป็นอำเภอบึงกาฬตั้งแต่นั้นมานะครับพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทางราชการก็ได้พิจารณาเห็นว่าบึงกาฬนะครับที่เขียน ด้วยว่า กาญจนะนะครับซึ่งก็แปลว่าน้ำสีทองนั้นไม่สอดคล้องกับ สภาพความเป็นจริงเพราะน้ำเป็นสีคล้ำค่อนข้างดำ จึงได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ให้สอดคล้องกับความหมายและความเป็นจริงของน้ำในบึง เป็นบึงกาฬ เป็นรอจุฬานะครับด้านหลัง ทางการจึงได้เปลี่ยนชื่ออำเภอบึงกาฬบึงกาญจนะที่แปลว่าทองนะครับ มาเขียนเป็นคำว่าบึงกาฬ ที่มี ตัวรอจุฬานะครับ เพื่อความสะดวกและเข้าใจง่ายนะครับนายอำเภอคนแรก ก็คือรองอำมาตย์โท พระบริบาลสุภกิจหรือว่าคำสายสิริขันธ์ ต่อมาก็ได้แยกอำเภอเซกาอำเภอพรเจริญอำเภอศรีวิไลและอำเภอบุ่งคล้าออกจากอำเภอบึงกาฬตามลำดับ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็จัดตั้งเป็นจังหวัดบึงกาฬ ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อันมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นไป ตรงนี้ก็อยู่บริเวณถนนข้าวเม่าริมแม่น้ำโขงนะครับ หรือว่าถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ถนนริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็ดูบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะครับ นี่ครับเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนะครับ มาเดินชมนะครับ วันศุกร์วันเสาร์ก็จะมีตลาดต้องชมนะครับ มาจำหน่ายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวอยู่บนถนนข้าวเม่าริมโขงนะครับ นี่ครับบรรยากาศของถนนนะครับ ตอนกลางวันนะครับ นักท่องเที่ยวยังไม่มานะครับ ช่วงนี้นะครับ สำหรับการแบ่งเขตการปกครองของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็จะมีแบ่งได้เป็น แปด อำเภอ ห้าสิบสาม ตำบล หกร้อยสิบห้า หมู่บ้านนะครับ อำเภอต่างๆในจังหวัดบึงกาฬ แปด อำเภอ ก็จะมี หนึ่ง อำเภอเมืองบึงกาฬ สอง อำเภอพรเจริญ สาม อำเภอโซ่พิสัย สี่ อำเภอเซกา ห้า อำเภอปากคาด หก อำเภอบึงโขงหลง เจ็ด อำเภอศรีวิไล แปด อำเภอบุ่งค้านะครับ ก็มี แปด อำเภอนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ส่วนจุดแข็งของจังหวัดบึงกาฬก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนี่แหละครับ การท่องเที่ยวนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญของจังหวัดบึงกาฬก็จะมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว ก็ตั้งอยู่อำเภอบุ่งค้า เป็นผืนป่าใหญ่ของจังหวัดบึงกาฬ และเป็นป่าอนุรักษ์ที่สวยสมบูรณ์ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภายในพื้นที่ก็จะมีน้ำตกสวยงามหลายแห่ง โดยมีน้ำตกชะแนนเป็นน้ำตกขนาดใหญ่สุดนะครับ และต่อมาก็จะเป็นมีแม่น้ำตกเจ็ดสีนะครับ ที่อำเภอเซกานะครับ น้ำตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่ง ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว สายน้ำไหลตกตลอดจากหน้าผาหินทราย และแผ่กว้างออกสวยงามตะการตานะครับ ด้านล่างก็มีแอ่งน้ำสำหรับเล่นน้ำ และโขดหินให้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะครับ สำหรับน้ำตกเจ็ดสี แล้วก็จะมีน้ำตกตาดกินนารีนะครับ อำเภอบึงโขงหลง อยู่ในป่าภูลังกา เป็นน้ำตกใหญ่ไหลลงสู่หุบเหว น้ำตกชั้นบนไหลลดหลั่นกันไปตามหินกว้าง และมีแอ่งน้ำใสให้เราสามารถลงไปเล่นน้ำกันได้นะครับ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกา แล้วก็มีน้ำตกตาดวิมานทิพย์อำเภอบึงโขงหลง ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบึงโขงหลงนะครับ แล้วก็จะมีบึงโขงหลงนะครับอำเภอบึงโขงหลง ทะเลสาบขนาดใหญ่ที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์นกนะครับโดยเฉพาะนกน้ำที่ย้ายถิ่นเข้ามาในช่วงฤดูหนาว ทั้งห่านป่านกเป็ดน้ำนกยางนกกระเต็น มีจุดดูนกอย่างอยู่ดอนสวรรค์นะครับเป็นที่ตั้งของ ที่ทำการเขตห้ามล่า สัตว์ป่าบึงโขงหลงนะครับบริเวณบึงก็ยังมี หาดคำสมบูรณ์ที่มีหาดทรายทอดยาวใน ช่วงฤดูฤดูหนาวนะครับเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ชมทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามนะครับ แล้วก็มีภูสิงห์นะครับ อำเภอศรีวิไล ภูทอกอำเภอศรีวิไล วัดสว่างอารมณ์อำเภอปากคาด หาดทรายทรายขาวอำเภอเมืองบึงกาฬแก่งอาหงอำเภอเมืองบึงกาฬ พวกนี้นะครับเยอะแยะนะครับหนองกุดทิงนะครับ